สวัสดีครับผมสวัสดีคุณลูกค้านะครับผมมาเจอกับกองทัพเช่นเคยนะครับที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงครับผมและแน่นอนวันนี้ผมมี MU-X Active นะครับผมอีกหนึ่งคันนะฮะแต่ว่าคันนี้นะฮะเป็น MU-X Active ที่ใส่แบบล้อแม็กขอบ 20 นะครับของงาน TE37 นะครับเป็นล้อ TE37 ขนาด 20 นิ้วนะครับผม หลายๆท่านก็อยากจะได้นะครับขอบ 20 เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมเพราะว่าส่วนมากที่เรารีวิวไปเนี่ยนะฮะจะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ อาจจะยังไม่เห็นนะครับว่าใส่ขอบ 20 ไปแล้วเนี่ยหน้าตารูปลักษณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูเพราะว่าผมมีแต่งอีกหนึ่งคันนะครับผมไว้ตัดสินใจกันนะฮะและเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับของ Carto ด้วยนะครับเป็นชุดใหญ่แบบรอบคันเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกโปรโมชั่นนะครับพร้อมแต่งทุกอย่างว่าราคาเท่าไหร่ออกจบเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวรถกันก่อนครับ งั้นก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเป็น MU-X Active นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งของ Emperor นะครับผมนะเป็นของค่าย Carto นะชุดนี้นะครับเป็นชุดแต่งแบบหน้าใหญ่นะครับผมนะครับหน้าตาก็จะดุๆประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแต่งของ Carto ชุดนี้นะประมาณ 21 ชิ้นได้เลยนะครับผมมีทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับให้ครบเลยรวมถึงสปอยเลอร์หลังกันด้วยนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะด้านหน้าเนี่ยเขาจะใหญ่หน่อยนะครับมีจะใหญ่หน่อยนิดนึงนะใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับเพิ่มไฟตัดหมอกได้นะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นแถบแบบนี้นะแถบสีแดงๆนะครับผมนะครับเพราะว่าตัวของเราไม่ได้ถอดตัวเก่าออกนะฮะจะเป็นตัวชุดครอบเพิ่มเข้าไปนะฮะในส่วนของตัวกระจังหน้านะฮะดำด้านพร้อมแถบสีแดงๆแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบออกแนวโทนแดงๆตัดแดงๆหน่อยชอบแน่นอนนะฮะสำหรับเซตนี้นะครับและก็มาพร้อมในส่วนของตัวสติกเกอร์ด้านหน้านะครับเป็นคำว่า Emperor นะครับชุดนี้เป็นชุดของ Carto นั่นเองนะฮะสำหรับท่านไหนอยากได้ผมก็จัดให้ได้เลยทีเดียวนะครับผมด้านข้างเนี่ยเขามีคิ้วล้อมาให้ด้วยนะในชุดแต่งชุดนี้นะครับ พร้อมกับกาบแผงประตูนะครับผมนี่เราแถมมาให้นะ สำหรับตัวแม็กนะครับเป็นขนาด 20 นิ้วนะฮะซึ่งใส่เข้ามาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันดูทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหญ่ขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่เป็นขอบ 18 นะฮะแต่พอใส่ขอบ 20 ของงาน TE37 เข้าไปเนี่ยตัวรถมันดูใหญ่ดูสูงขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะฮะจริงๆแล้วถามว่าขนาดตัวรถเนี่ยมันต่างจากเดิมมากไหมมันไม่ได้ต่างนะแต่พอเราดูมิติของตัวรถเข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อเวลาที่เราใส่ตัวแม็กนะครับที่ขนาด 20 เนี่ยมันดูสวยและดูใหญ่จริงๆนะครับผม นะตัวนี้ผมก็จัดให้ในเซตนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับผมนะ โอเคนะครับกระจกนะครับในเซตนี้ยังเป็นเดิมๆอยู่นะฮะ ยังเป็นเดิมๆอยู่นะเรายังไม่ได้เปลี่ยนในส่วนของตัวกระจกไฟฟ้านะครับกระจกตัวเดิมก็จะเป็นครอบดำๆแบบนี้ นะครับผม ถ้าเกิดท่านไหนอยากใส่เป็นแบบกระจกไฟฟ้าเราก็ใส่ให้ได้และส่วนต่อมานะครับของตัวด้านข้างเนี่ยมันเป็นของชุดสเกิร์ต Carto เนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็จะมา กับงานของตัว Carto ด้วยเป็นงานชุดแต่งตัวนี้ครับนะครับมีครอบในส่วนของตัวบันไดเนี่ยข้างแบบนี้นะฮะแล้วก็ครอบในส่วนของตัวประตูนะฮะกาบข้างเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยมีคำว่า MU-X นะครับของ Carto นะครับผมนี่มีไฟอย่างนี้ด้วยนะ ส่วนตัวด้านหลังนะครับผมนะก็จะเป็นตัวชุดสเกิร์ตหลังนะครับจะมาเป็นแบบท่อเหลี่ยมนะครับคู่นะครับซ้ายขวาเนี่ยนะจะเป็นแบบ4ท่อนะ จะออกมาแบบนี้เลยนะมีคำว่า Emperor ด้วยนะครับผมมองว่าดูดุและหล่อจริงๆนะฮะด้านท้ายเนี่ยมีตัวคาดท้ายนะเป็นของงาน Carto เหมือนกันนะครับผมมีคำว่า MU-X นะซึ่งตัวนี้นะฮะไม่ใช่แบบมีไฟนะตัวนี้จะเป็นแบบธรรมดานะครับถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แบบมีไฟก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับซึ่งตัวนี้ผมมองว่าสวยมากๆเลยนะเมื่ออยู่ในรถของ MU-X นะครับมันทำให้ตัว MU-X เนี่ยมันมีมิติที่ดูดีมากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะตูดกลมๆนะฮะมาใส่แบบนี้แล้วดูหล่อเท่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะสนใจก็ จัดให้ได้นะในโปรเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีท้ายคลิปนะครับผมก็ดูในส่วนภายในนะครับเราฟรีในส่วนตัวเบาะหนังให้นะครับทุกคันอยู่แล้วนะก็จะเป็นงานเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับตัดเย็บให้รอบคันครับเดินงานเดินตะเข็บสวยๆเหมือนเดิมนะครับ หน้าจอของโรงงานครับปุ่มมัลติฟังก์ชันของโรงงานให้อยู่แล้วนะครับผมพร้อมกับตัวกล้องถอยด้วยครับ ครับผมทั้งหมดรอบคันที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะฮะพร้อมชุดแต่งของ Carto รอบคัน 21 ชิ้นนะล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับผมเป็นงานของ TE37 นะแล้วก็พวกเบาะหนังไฟตัดหมอกพวกประกันภัยพรบทุกอย่างของแถมมาตรฐานผมมีให้ครบนะฮะออกรถเพียง 93,100 บาทเท่านั้นครับผมแค่นี้จบแล้วนะครับไม่ต้องออกอะไรเพิ่มไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะเพียงเท่านี้พอเลยนะผมเอาแบบนี้ให้คุณลูกค้า กลับบ้านได้เลยนะครับผมนะผ่อนนะครับสำหรับราคานี้นะผ่อนนะครับอยู่ประมาณ 16,500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจทักมาหาเซลล์กองทัพได้เลยนะครับผมที่ LINE นะฮะเดี๋ยวกดลิงก์ LINE นะครับผมใต้คลิปได้เลยนะฮะหรือว่าโทรเข้ามานะครับพูดจาพูดคุยกันก่อนได้ครับผมไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะฮะถ้าสนใจแล้วโทรมาครับผมสวัสดีครับ